นี่คือบรรยากาศริมแม่น้ำมูล ถนนคนเดินอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ที่เห็นอยู่ด้านหลังโน้นนะคะ ก็คือถนนคนเดิน เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนั้นกันนะคะ
มีอยู่ช่วงหนึ่งตรงบริเวณที่เรายืนอยู่ก็จะเป็นที่ขายของของพ่อค้าแม่ค้าค่ะ บริเวณที่เราจะเดินไปนู่นเป็นที่จอดรถนะคะ ก็มีการปรับเปลี่ยนเพื่อหาความเหมาะสมกันอยู่ ตอนนี้ก็พ่อค้าแม่ค้าก็กลับไปที่เดิมค่ะหลังวัดสุปัตใกล้ๆกับสะพานเสรีประชาธิปไตยตรงโน้นนะคะ ที่จอดรถก็เป็นถนนนี่เลยนะคะ กว้างขวางมากทีเดียวค่ะ สะดวกสบาย แต่ว่าถ้ามาค่ำหน่อยก็อาจจะต้องจอดรถไกลแล้วก็เดินไกลนิดนึงนะคะ อาจจะเกือบ1 กิโลนะกว่าจะถึงที่ขายของค่ะ พอเราเดินมาถึงหัวมุมโค้งนี่นะคะ หันกลับไปตรงที่เราจอดรถค่ะ ตรงบริเวณท้องฟ้าสีเรื่อๆแดงๆนั่นนะคะ ก็คือตะวันลับขอบฟ้าตรงนั้นค่ะ ถ้ามาตอนที่เย็นๆหน่อยนะคะ ก็อาจจะได้ภาพสวยๆตรงนั้นด้วยค่ะ มีรถสุขาให้บริการด้วยนะคะ รถมอเตอร์ไซค์ก็จอดใกล้ทางเข้าตลาดเลยค่ะ เราเดินมาตามฟุตบาทที่เลียบริมแม่น้ำมูลนะคะ มีรั้วกั้นให้ด้วยนะคะ มีโต๊ะเก้าอี้สำหรับผู้ที่ต้องการนั่งทานอาหารที่นี่ด้วยนะคะ ด้านขวามือที่เป็นดำๆนี่ก็คือแม่น้ำมูลสว่างๆที่เห็นตรงนู้นนะคะ ก็คือสะพานเสรีประชาธิปไตยค่ะ มีเรือนแพในน้ำด้วยนะคะ มีคนอาศัยอยู่ในเรือนแพที่อยู่ในแม่น้ำมูลด้วยค่ะ เราหันกลับไปที่เราจอดรถที่เราเดินมาอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมคะ ตะวันลับขอบฟ้าด้านโน้นค่ะ ที่เป็นสีแดงๆนะคะ เริ่มเข้าเขตตลาดถนนคนเดินอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ เริ่มได้กลิ่นอาหารหอมๆมาแล้วค่ะ ร้านก๋วยจั๊บนะคะ ร้านน้ำเต้าหู้มีหลากหลายมากมายทีเดียวค่ะ ตอนนี้ยังนึกไม่ออกนะคะว่าจะกินเมนูอะไรขอเดินดูก่อนก็แล้วกันนะคะ โซนแรกที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็นโซนพวกเสื้อผ้าค่ะ เสื้อผ้าทั้งเก่าทั้งใหม่มือหนึ่งมือสองนะคะ จะอยู่บริเวณนี้ เสื้อผ้าเด็กเสื้อผ้าผู้ใหญ่มีหลากหลายมากมายทีเดียวนะคะ สังเกตเต็นท์ของแม่ค้านะคะ ก็จะเป็นเต็นท์ที่มีโครงแต่ว่าไม่ได้เอาผ้าใบคลุมหลังคามานะคะ ช่วงนี้ไม่มีฝนตกแล้วนะคะ เริ่มเข้าเขตฤดูหนาวแล้วค่ะ ส่วนบางร้านก็เป็นราวมาให้เราเลือกได้สะดวกสะดวกเลยนะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ การมาเดินถนนคนเดินก็มีหลากหลายจุดประสงค์นะคะ บางคนก็มาเดินเล่นเอาบรรยากาศดีๆ เย็นสบาย ริมแม่น้ำมูลนะคะ บางคนก็มาหาซื้อของ ซื้อเสื้อผ้า มาซื้อของเล่น มาซื้อของกิน บ้างก็มาชมเพลินเดินเล่นตามอัธยาศัยกันเลยค่ะ มีคนชี้บอกว่าให้ไปทางนู้นนู่นเขาทำซุ้มไฟสวยๆอยู่ทางนู้นเนี่ยเดี๋ยวเราเดินไปกันนะคะ แทนที่เราจะเดินไปตรงไปที่ซุ้มเลย เราก็เดินดูข้าวปลาอาหารไปเรื่อยๆก่อนนะคะว่ามีเมนูไหนบ้างที่เราสนใจเป็นพิเศษค่ะ ท่านที่มีโอกาสมาเที่ยวเมืองอุบลนะคะ ก็อย่าลืมค่ะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ในช่วงเวลาประมาณสัก5โมงเย็นเป็นต้นไปถึงสัก 3-4-5 ทุ่มราวๆนี้นะคะ ก็แวะมาที่ถนนคนเดินริมแม่น้ำมูล หลังวัดสุปัตตนารามนะคะ ขาดไม่ได้ก็ร้านส้มตำนี่แหละค่ะ มีหลากหลายเมนูนะคะ อันนี้แมลงทอดค่ะ ขายดีเหมือนกันนะคะ มีเวทีกิจกรรมด้วยนะคะ หน้าเวทีก็จะมีโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งทานด้วยค่ะ แล้วแต่ว่าจะเลือกของกินหลักหรือของกินเล่นนะคะ ร้านขนมจีนร้านนี้นะคะ มีน้ำยาให้เลือกมากมายเลยทีเดียวอร่อยนะคะ ชิมมาแล้วค่ะ บางทีก็มีแม่ค้าหน้าใหม่หน้าเก่าก็สลับกันไปนะคะ บางครั้งก็จะมีเปลี่ยนจุดที่ตั้งร้านด้วยนะคะ บางครั้งเราก็หาร้านที่เราต้องการไม่เจอร้านนี้แปลกค่ะ เป็นร้านขายผักสดนะคะ ส่วนเพื่อนๆร้านอื่นเขาขายของที่พร้อมรับประทานได้เลยนะคะ ก็ซื้อหาได้ตามอัธยาศัยเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าท่านจะเลือกของกินหลัก หรือว่าของกินเล่น จะกินวันนี้หรือซื้อไว้รับประทานวันต่อไปก็มากมายเลยนะคะ ตอนนี้เรายังเลือกเมนูไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเดินกันต่อค่ะ ร้านนี้บอกว่าแตงโมไร้เมล็ดนะคะ เขาแกะเมล็ดออกให้เรียบร้อย จะทานสดๆหรือให้แม่ค้าปั่นให้ก็ได้นะคะ อาหารญี่ปุ่นก็มาค่ะ โนบิตะชื่อร้านนะคะ มีบ่อยครั้งเหมือนกันนะคะ ที่เดินเลาะทั่วตลาดแล้วไม่รู้จะทานอะไร มาจบที่ร้านข้าวเหนียวหมูทอดค่ะ ได้ยินเสียงดนตรีแว่วมาแล้วนะคะ เป็นเสียงประมาณดีดพิณค่ะ อ๋อ เป็นน้องนักเรียนนะคะ มาดีดพิณหาทุนการศึกษาค่ะ ไม่ใช่เปิดหมวกนะคะ อันนี้เปิดข้องค่ะ มีเด็กน้อยสนใจนะคะ มายืนชมหน้าเวทีเลยทีเดียวค่ะ ก็ช่วยสนับสนุนทุนการศึกษาน้องๆนะคะ เดินมาอีก อุ๊ย ร้านเจ๊อ้อมหมาล่า ไม่ใช่อ้อมตะวันนะคะ ร้านของเจ๊อ้อมค่ะ <laughs> ร้านค้าจะอยู่ริมฟุตบาททั้งสองข้างถนนนะคะ ส่วนตรงกลางก็มี2ร้านหันหลังชนกันประมาณนั้นค่ะ ก็รวมเป็น4แถวนะคะ ถนนคนเดินริมแม่น้ำมูล เทศบาลนครอุบลราชธานี น่าจะเป็นถนนคนเดินอีกแห่งหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่าบรรยากาศดีทีเดียวค่ะ เพราะว่าอยู่ริมแม่น้ำมูลที่ได้รับความเย็นจากแม่น้ำมูลขึ้นมา เดินเล่นเย็นสบายชมเพลิน เดินเล่นกินเพลิน ทุกอย่างที่นี่นะคะ มีเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่านั้นค่ะ ในช่วงเวลา 5 โมงเย็นถึงสัก 3-4 ทุ่ม 5 ทุ่มโดยประมาณนะคะ ที่จอดรถเรียกว่าสะดวกสบายกว่าที่เดิม ที่เดิมนี่จะอยู่ในเมืองแถวทุ่งศรีเมืองใกล้ศาลหลักเมืองนะคะ ที่จอดรถค่อนข้างหายากค่ะ ที่นี่ที่จอดรถเยอะนะคะ จอดตรงถนนได้2ฟากเลยนะคะ แล้วก็จะจอดในวัดก็ได้ค่ะ ในวัดสุปัตตนารามนะคะ แต่ว่าจะต้องออกก่อน 3 ทุ่มค่ะ วัดจะปิดประตู 3 ทุ่มนะคะ นอกจากของกินแล้วก็มีเครื่องประดับด้วยนะคะ มีต้นไม้จุ๋มจิ้ม ต้นกระบองเพชรเล็กๆ น่ารักน่ารักอย่างนี้ก็มีขายด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เรียกว่ามาที่นี่ได้ครบเลยนะคะ งานฝีมือสวยๆอย่างนี้นะคะ สาวๆจะมาจอดแวะที่ร้านนี้เยอะทีเดียวค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำหอมนะคะ เครื่องประดับกิฟต์ช็อปเนี่ย สาวๆเยอะทีเดียวนะคะ บางท่านมาถนนคนเดิน แค่มาเดินเล่นๆ ไม่ได้มีจุดหมายอะไร ไม่แน่นะคะ ตอนกลับไปอาจจะมีสิ่งของติดไม้ติดมือไปหลายชิ้นทีเดียว อันนู้นก็อยากได้ อันนี้ก็อยากได้ อันนั้นก็น่ารัก อันนี้ก็สวยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนพ่อค้าแม่ค้าก็แล้วกันนะคะ แต่ว่าถ้าท่านใดอยากเซฟเงินอยากประหยัดเงินนะคะ ก็คิดมาก่อนก็แล้วกันนะคะ พูดถึงเรื่องประหยัดเงินมาถึงตรงที่เป็นกระปุกออมสินพอดีเลยนะคะ ให้คิดมาก่อนเลยนะคะว่าท่านจะซื้ออะไรค่ะ ไม่อย่างนั้นแล้วจะเรียกว่าซื้อมั่วไปหมดนะคะ มองเห็นซุ้มไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปกันค่ะ เรามาดูร้านตรงนี้ก่อนค่ะ ขายของเก่านะคะ เป็นของโบราณนะคะ มีดที่เห็นอยู่ด้านขวามือตรงนี้ค่ะ เป็นเขาเรียกว่ามีดสนากนะคะ มีดสำหรับคนเฒ่าคนแก่เอาไว้ปาดหมากค่ะ มีของเก่าของใหม่ของโบราณของสะสมให้เลือกซื้อเลือกหากันเยอะแยะทีเดียวค่ะ มีหน่วยงานร้านค้าองค์กรต่างๆ มาออกบูธประชาสัมพันธ์กิจกรรมของตัวเองอยู่หลากหลายทีเดียวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปตรงวัดสุปัตค่ะจอดรถได้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้ค่ะซุ้มไฟที่เรามองเห็นไกลๆนะคะ ก็สวยอยู่นะคะ แต่ว่าคนถ่ายรูปเยอะทีเดียวค่ะ แวะถ่ายรูปกับซุ้มไฟตรงนี้แล้ว เราก็จะเดินกลับไปทางตลาดอีกแล้วนะคะ ทีนี้เราจะเดินเลียบริมแม่น้ำมูลค่ะ เมื่อสักครู่นี้เรามาทางฝั่งวัดสุปัตนะคะ หันกลับไปดูด้านนู้นนะคะ ด้านนู้นเห็นสะพานเสรีประชาธิปไตย สะพานรัตนโกสินทร์200 ปีอยู่ด้านนู้นค่ะ รถที่มาจอดตรงนี้ก็มาจากทางด้านตลาดใหญ่นะคะ มาจอดตรงนี้ได้ค่ะ หัวตลาดฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ก็มีร้านนวดเท้านวดตัวด้วยนะคะ มาเจอกระเป๋าสานสวยงามทีเดียวค่ะ ลดราคาด้วยนะคะ น่าสนใจทีเดียว แต่ถามตัวเองก่อนที่บ้านมีกี่ใบแล้ว <laughs> เห็นเด็กเยอะๆอย่างนี้ร้านของเล่นแน่นอนค่ะ ถ้าจะมาชมเอาเพลินๆก็เดินเล่นเดินไปเรื่อยๆนะคะ อย่าแวะชมนานค่ะ ถ้าแวะชมนานอาจจะใจอ่อนก็ได้ค่ะ เดินวนมารอบนี้แล้วนะคะทำให้คิดว่าเราคิดผิดไปนะ ที่เมื่อสักครู่นี้เราบอกว่าเดี๋ยวเดินดูอีกสักรอบนึงก่อน แล้วค่อยกลับมาซื้อ พอคิดว่าอ๋อจะกลับไปซื้อของสิ่งนั้น เรากลับหาร้านไม่เจอแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าอยู่ล็อกไหนอยู่ซอยไหน ถ้าจะวนหาเอาแบบให้เจอจริงๆ ตอนนี้เราก็เหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้วค่ะ ร้านค้าเยอะมากทีเดียวนะคะ มองเห็นด้านโน้นนะคะ ต้นไม้ใหญ่นี่อยู่ในวัดสุปัตตนารามนะคะ ทางที่เราจะเดินกลับก็ยังมีโซนของกินอยู่ด้านหน้านู้นนะคะ ยังไงก็ต้องให้ได้สักหนึ่งเมนูก่อนกลับก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ขอให้พ่อค้าแม่ค้าทุกท่านซื้อง่ายขายดีมีกำไรนะคะ ผู้ชมเดินชมเดินเที่ยวก็ขอให้มีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ